สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAMEMA นะคะ วันนี้เราก็จะมา react เรื่องอันดับพระราชากันนะคะ เนื่องจากว่ากำลังติดลมกันเลยทีเดียวจาก EP ที่แล้วนะคะ EP ที่แล้วเนี่ยเขาก็ให้เราได้รู้แล้วนะว่าทำไมน้องโบจินั้นถึงไม่มีพลังอะไรเลย ก็เป็นเพราะพ่อเขานี่เองที่ดันไปทำข้อตกลงกับปีศาจคือเขาเหมือน เขาโหยหาแต่พลัง เขาเหมือนยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีพละกำลังอะ แบบให้ไปมีลูกก็มีทันทีเลยด้วยนะ เออเหมือนแบบโอ้โหก็คือเป็นคนตรงๆอย่างนั้นเลยจ้ะ อยากได้พลังไปมีลูกสิก็มี ความรักอะไรช่างมันอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้น้องโมจิเกิดมาไม่มีพลังโดนคนอื่นเขาดูถูกนู่นนี่นั่นรังกงรังแกแบบ แถมเขาก็ยังมามีลูกอีกคน แล้วก็มายึดร่างลูกอีกคนอีกอ่ะ โอ้ ใครเกิดเป็นลูกแบบลูกบอสสึนี่โคตรสวยอะบอกเลย สวยจริงๆ แล้วก็ EP ที่แล้วนะคะ เราก็ไม่ได้รู้อะไรเลย เกี่ยวกับการฝึกของน้องโบจินะคะ เกริ่นกันมาอีกแล้ว เกริ่นมานิดนึงแล้วก็ตัดจบตัดไปฉากอื่น ก็หวังว่า EP นี้จะได้รู้กันสักทีนะคะว่า เขาฝึกอะไรกัน บอกได้ละค่ะ เขาเรียกว่าฮุบเงียบมา EP 2 EP แล้วค่ะ บอกได้ละค่ะ มันควรจะบอกนานแล้วนะคะ แล้วก็ตัว ราชาโบสึเนี่ย ที่ไปอยู่ในร่างไตต้าแล้ว เขาก็เหมือนเขาจะมีแผนอีกแล้วอะเขาจะทำอะไรน้องโบจิไหมอะ กระจกดันบอกว่า คนที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้คือน้องโบจิ น้องโบจิโดนแน่ โดนแน่เลยน้องโบจิเอาเป็นว่า EP นี้เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ทั้งทางฝั่งน้องโบจิ แล้วก็ฝั่งของราชา โบสึนั่นเองเพราะนั้นไปดูกันเลย อื้อหือ โอ้ย น่ากลัวมาก เอ้ย ฮะ อ๋อ นี่คือย้อนอดีต โอ้ โอ้ เป๊ะเลยจ้ะ หักกันให้ดูตรงนี้ โอ้โห นี่คือตอนจีบ <laughs> ขนาดนี้เลย แล้วลูกเขาล่ะ อืม แรงมาก เขาก็รักลูกเขานะเว้ย ลูกในไส้เลยด้วย ตอนที่9พระชายากับเกราะป้องกัน นี่ไงอย่าบอกนะ
キング様を絶対に外に出してはいかんぞ。わかったか？
เฮ้ย น่าสงสารว่ะ ดอทนี่ก็คือรู้เลยอ่ะ
ボス様。まあ、しばらく王妃のそばにいろ。それで王妃に守る価値なし。そういうわけには。
私は王妃なのよ。その命令が聞けないの。
申し訳ありません。
แรกๆตีกันเนาะ อืม
ボッチ様が何か？
私はね、あの子の母親になるの。でもなかなか難しいのよね。
ช่วงแรกๆนู้นเลย
警戒してるみたい。
น้องโบจิตอนเด็กน่ารักจังเลยอ่ะ
ケーキをどうぞ。
กลัว
おお、待ちなさい。
อื้อหือ
ケーキ。
ให้กินเค้กเหมือนตามไล่ฆ่า
なんて逃げ足が速いのかしら。
<laughs> แอบกินแอบกิน นี่
お
อุ้ยมาที่สุสานเหรอ อุ้ยเขาไปกินกับแม่เขาเหรอ โอ้ยฉันไม่ไหวก็จะแบบนี้ทุกทีเลยน้องวอจี้ ดอทก็เรียนด้วย
王子、ご機嫌いかが？
คือมุมมันน่ากลัว
王子、
หรือต้องนั่งยอง
全然伝わらないじゃないの。申し訳ありません。
ๆอืม <laughs> โอ้ร้องไห้เลย
私の練習が足りないのね。ごめんなさい。もう一度教えてちょうだい。
เขาได้เห็นนิสัยของฮีลิง
器用なお方だ。あります。誰だってそうでは。
อืม
適材適所だな。はい。
อืม เขาก็หวังดีนะเนี่ยตอนเขาเลือกอะ เดาใจราชาไม่ถูกเลย
いつの間に。
大丈夫。この人は私たちを守ってくれる人。
อื ม กลัว ยืนอยู่สูงแล้วน้องกลัวแน่เลย
徐々に慣れていくしかないわね。大丈夫よ。私に任せなさい。
<laughs>
よーし、走れ。
โอ้น่ารักจังเลย
それそれ。
อืม อืม ห้ามใกล้เกินห้ามใกล้เกิน
しかしあなた足遅いわね。本当に私を守れるの？
โอ้ยดอสจะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
私。
อื้อหือ3ตัว ทำไมเขายังสั่งให้ลอบสังหารอีกอ่ะ อุ้ย อื้อหือมุมกล้อง อุ้ย โดน เฮ้ย เฮ้ย กัดอะไรไปอ่ะ แขน ไม่มีเลือด ก็หลอกให้เราเป็นห่วง อ๋อ กัดไม่เข้าไง เฮ้ย เออ มันจะลอบสังหารนี่หว่า มัน ข้างหลัง เฮ้ย เฮ้ย เกาะ
守っていては埒があかん。かくなる上は。
ฮะ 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 อุ๊ย เบ่งกล้าม อุ๊ย เอาเราไม่ใส่เกาะอย่างนี้ เบาขึ้นเหรอ อ้าว ว่ามานี่เฉยเลย อ๋อ ตอนไปคุย เขาก็
敏捷で、なおかつ攻撃力に優れているこいつらは、ギガンテスすら群れで倒すという。
ทำอะไร สะกดจิต โอ้โห มันหลอกใช้กันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย มนต์เสน่ห์ของแม่มด
鈍さでは。
อุ๊ย ว่าเขาจะปล่อยให้ ตายจริงๆหรอ ราชาบอสสึ เฮ้ย เฮ้ย โดน
ヒリングを狙う魔物が放たれた。私がそれを許した。
เอ้า
ヒリングか私、お前はどちらにつくのだ。
เขาเลือกฮิลิง
ある時は守れた身。そして今は。
นั่นดิ
貴様、あなたは何をお考えか。
บอสสึ โอ้โห โอ้โห แรงเยอะมาก แต่จะไม่ไหวอันเนี้ย เลือดท่วมเลยอ่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว อย่าบอกนะตายอ่ะ
もうではないか。
What?
ボッス様。
อะไรวะ โอ้โห หุ่นเชิด ได้แป๊บเดียว สิงตุ๊กตาได้แป๊บเดียว
私は無力です。
そんなことないさ。
หรือเขารักนักวิรันโจมาก่อนวะ
魔物を集めてまいります。しばしいとまを。
ミランジョ、お前を突き動かすものは何だ？
それは。
すまん。私はお前が望むことを実現したい。
เนี่ย เขา
私は歪んだ存在だな。
私もです。とてもいびつで醜い。
いや、ミランジョ、お前は純粋でとても美しい。
เนี่ยเขารักกันแน่เลยอะ รักกันมาตั้งแต่สมัยแบบไปตกลงกับปีศาจอะ เขาก็ไปด้วยกัน
大丈夫。大丈夫だよ。私がいる。
เนี่ย
申し訳ありません。
สุดยอดที่เลย
いいわよ。私を守ってくれたんでしょ。
โอ้ยดีจังเลย
ました。
น่าจะเหนื่อยมากแน่เลยกว่าจะฮิวดอสได้อะ ดูดิลูกเขาต้องมาอยู่แบบเนี้ย
ダメだ。
เนี่ยมันเดินไปไม่มีสิ้นสุดเห็นไหม
出られない。
อ๋อ ไตต้า แย่มาก
再び冥府へ。つわものを私の配
ทางเข้าลับ
ヒーリング様、お待ちください。ヒーリング様を狙ったのがボス様だと断言はできません。
ใช่
ヒーリング様。
ใช่
何か関わっていることは確かよ。
มัน เขาใช่คนนั้นแหละ
堂々と正面から問いただします。
เว้ย ไว้ต่อหน้าจะดีเหรอเนี่ย
確かに。
เขาไม่ได้รักใครเลย
なぜそんなに冷静
อืม ด่าเลยนั่นแหละสมหน้า อุ้ย เสียงแม่ ได้ยินเหรอ
どうしました？
อุ้ยเขาได้ยินกันอ่ะ
どこなのダイダ。
อุ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่น่าเลยไตเต้า จะเจอเหรอ สุดยอด อุ๊ย ใช่ไงอยู่ในตัวนั่นแหละ
私はここにいますよ。
อยู่ในนี้
大丈夫ですよ。母が必ず助け出しますからね。
ทำยังไงอ่ะ
ここにダイダがいます。助けを求めています。
แล้วเขาให้ช่วยยังไงดอทบอก
ダイダを助ける
จะให้กูช่วยยังไง
ここにいるんですよ。
เขาว่าหาว่าเป็นบ้าอีก ได้ยินแค่คนเดียวแน่เลย
私には何も聞こえませんが。
เห็นไหมได้ยินแค่คนเดียวว่า
ヒリング様。
ไม่ง่ายขนาดนั้น ตื่น อ๋อ เดี๋ยวร่าง มันคือร่างไตใต้อะใช่ไหม อืม
体でもあります。
ใช่ ทำอะไรไม่ได้นะ อุ๊ย
申し訳ありません、ヒリング様。
時を待て。
待てばどうなるのですか。
จะเชื่อฟังนี่เหรอเนี่ย สอนไตต้าจังเลย
あいつが全部、絶対に許さん。殺してやる、殺してやるぞ、鏡。でもどうやって抜け出せば。
อดทนหน่อยไตต้า
何も見えず。
ผ่านไปอีกหนึ่ง EP ที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับน้องโบจิอีกแล้วนะ <laughs> โอ้ยน้ำตาเกือบจะไหลแล้วเมื่อกี้แบบ สงสารฮิริงอ่ะแล้วก็แบบ สงสารไตตาด้วยอ่ะใจจะขาดอ่ะแบบ ลูกอยู่ข้างหน้าแท้ๆอ่ะช่วยอะไรไม่ได้อ่ะโคตรแบบ โคตรแย่อ่ะ เกือบแล้วเกือบมาแล้วเมื่อกี้แบบสงสารฮิริงมากเลยเราไม่เข้าใจอีกแล้ว <laughs> ว่าราชาบอสสึคิดอะไรอยู่อ่ะ มันตังอีกแล้วอ่ะตังอีกว่าแบบเหมือนเขาก็จะไม่ได้ร้าย 100% อีกแหละแบบ ทำไมเขาเหมือนพูดเกริ่นเกริ่น เกริ่นเกริ่นให้ตัวดอสเนี่ย ช่วยฮิดินใช่ไหมตั้งแต่รอบแรกละแล้วก็พอมาอีกรอบนึงก็บอกว่าไม่งั้นคราวหน้าไม่รอดนะให้หนีไป ถ้าคนมันจะฆ่าจริงคงไม่บอกปะ หรือเขาหลอกตัวมิลันโจอีกทีหนึ่งวะ หลอกในหลอกในหลอก ใครไปตามทันถามหน่อย ยังขำไม่หายอะ EP นี้แหละค่ะที่เราจะได้รู้เกี่ยวกับน้องโบจินะคะเขาฝึกอะไร <laughs> ไม่เลยอย่าว่าแต่ รู้เลยหน้าก็ไม่ได้เห็นนะคะซีกนุนเขาไม่ให้เราดูเลยนะ EP นี้อะ EP นี้ก็เลยได้รู้แค่ว่าอดีตดอสนั้นก่อนจะมาเป็นองครักษ์ให้กับฮีดิงเนี่ย เป็นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนบอกที่มา ว่าดอสมาเป็นองครักษ์ของฮีลิงได้ยังไงนะคะตัวดอสเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าตอนนี้นะให้ดอสเลือกอะดอสก็คงจะอยู่ฝั่ง ฮีลิงเนี่ย คนมันอยู่กันมาตั้งนานเนาะ เขาก็ต้อง ย่อมผูกพันย่อมรักกันเป็นธรรมดาแต่ราชาโบสึเนี่ยแหละ ฮะ รักใครบ้างไหมหรือรักแต่ตัวเอง เอาเป็นว่า เราก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย